แถวต้อง ไหนรายงานตัวมาสิ
ครับ ผมรปภ.ซับพุเจเยอะแจะครับรายงานตัวครับ
นามสกุลอะไร
เยอะแจะ
อีกทีสิ
เยอะแจะ
คนบ้านไหนเนี่ย
น้องประดูพิวครับ ครับหัวหน้า ครับผมอยู่บนดอยครับ ครับ
บอส
ครับบอส
ก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะห้ามให้คนนอกเนี่ยมาเดินเพ่นพ่านในบริษัทเข้าใจไหมสมัยเนี้ยโจรเยอะ
ครับ หัวหน้าครับคนนอกที่หมายถึงคือคนประเภทไหนล่ะครับ
คุณเป็นรปภ.ใช่ไหม
ครับ
ก็คนที่คุณไม่รู้จักไงอย่าให้เข้ามาในบริษัทเข้าใจไหม
คนที่ผมไม่รู้จัก
ใช่
แล้วถ้าเกิดเขาทะยัดทะยอเข้ามาจะให้ทำยังไงครับ
อะไรนะ
ถ้าเกิดเขาแบบ เขาอยากจะเข้าไปให้ได้ผมต้องทำยังไงครับ
อ๋อ
ทะยัดทะยอ
ขยันขยอหรือเปล่า
ขยันขยอครับ
ก็เนี่ย ฉีดใส่มันซะ
อ๋ออันนี้ฉีด อย่างนี้เหรอครับ
ใช่
อ๋อโอเคครับได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปทำงานก่อนเดี๋ยว ออกมาตรวจความเรียบร้อยอีกทีนะ
ครับผมหัวหน้า
แถวต้อง ซ้ายหัน ซ้ายหัน กำลังหัน เยี่ยม
ครับ
นามสกุลอะไรนะ
เยอะแจะครับ
เฮ้ยไม่คุ้นเลยเว้ยนามสกุลนี้
อยู่บ้านหนองประดูผิวครับ เดี๋ยว เข้าไปไม่ได้นะครับ
เป็นหยังเขาไปบ่ได้
ก็ผมไม่ได้รู้จักคุณนะครับเข้าไปไม่ได้ครับ
โหอายค่อยมาเฮ็ดเวียกอยู่นี้
ฮะ
ค่อยมาเฮ็ดเวียกอยู่นี้
มาทำงานที่นี่เหรอครับ
แมน
อ๋อทำงานข้างใน
แมน
เฮ้ยแต่ผมไม่รู้จักคุณครับผมคงให้คุณเข้าไปไม่ได้หรอกครับ
ค่อยอีกเขาไปเวียกค่อยยังบ่แล้ว
ฮะ
ค่อยอีกเขาไปเวียกค่อยยังบ่แล้วเฮือ
เขาจะเข้าไปยังทำงานไม่เสร็จเตื้อใช่ไหม
แมน
อ๋อคือจะเข้าไปให้ได้ว่างั้น
แมน เออ อะไรของ อิหยัง อิหยัง
ไม่รู้จักห้ามเข้า
เจ็บตา
บอสผมได้สั่งไว้แล้วห้ามคนไม่รู้จักเข้าเข้าใจไหม
โอ้ยพอได้แล้วแสบตาโอ้ยอะไรนี่มันอย่างวะ
นี่แน่ เอาให้ทำไมไม่รู้จักแล้วเข้ามาทำไมฮะทำไม
เฮ้ย ไอ้ยันเจ๊ เกิดอะไรขึ้น
เยอะแจะครับ
เยอะเจ๊เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อัน นั้นนามสกุลครับชื่อซับบุเจครับ
มึงตอบกูมาก่อนเกิดอะไรขึ้น
คืออย่างนี้ครับบอส คือคนนี้เขาบอกว่าเขาจะเข้าไปข้างในเขาเป็นลูกค้านะครับส่วนคนนี้เขาบอกว่าเขาจะเข้าไปข้างในเหมือนกันแต่เขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ข้างในแต่ทีนี้ผมไม่รู้จักทั้งสองคนเลยครับผมก็เลยห้ามเขาไว้นะครับโอ้ดีนะครับเนี่ยที่ผมห้ามไว้เนี่ยโอ้ไม่งั้นนี่น่าจะโอ้หน้าตาเนี่ยน่าไปจุดไฟเผาโรงงานแน่เลยครับ
ก็มึงเพิ่งมาทำงานวันแรกนอกจากกูมึงก็ต้องไม่รู้จักใครอยู่แล้วสิมึงจึงจะรู้จักใครอีก
อ้าวก็ บอสเป็นคนบอกผมเองนะครับว่าถ้าไม่รู้จักอ่ะห้ามปล่อยเข้าไปเด็ดขาดผมว่าเป็นแบบนั้นครับ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้ป๊อบ ค่อยว่าสิมายืมเงินเจ้าไปมุ่นซื่อๆเป็นหยังอายต้องเฮ็ดถึงขั้นนี้เลย
ผมเปล่านะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับบอสเปล่านะครับผมไม่ได้ฉีดเลยครับ
ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ฮะอันนี้คุณใครเนี่ยผมไม่รู้จักนะครับเนี่ย
เฮ้ย นี่เมียผม
ฮะ
เมียผม
เมียแต่เมียว่าเมียก็แล้วแต่สิครับแต่ผมไม่รู้จักไงครับ
เอาสเปรย์มานี่เลย
เนี่ยขอโทษครับบอสขอโทษครับ
ไอ้บ้าเอ้ย
คือเดี๋ยวผมคืนให้หลังจากที่ผมเลิกงานดีกว่านะเพราะว่าผมทำตามหน้าที่ผมเป็นรปภครับผมต้องทำตามหน้าที่อย่างเคร่งครัดครับ
โอ๊ยคุณป๊อปฉันเป็นลูกค้าของคุณนะคะ
ฮะลูกค้าผมไม่รู้จักเลยครับคุณไม่รู้จัก นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่มองหน้าเหรอนี่แน่
อะไรมันเซฟตา
กูไล่มึงออก
ฮะ
กูไล่มึงออก
บอส
ไอ้เยินเจไอ้ยาเจไอ้เจเจกูไล่มึงออก
ซาบูเจครับ
ไอ้ซาบูเจกูไล่มึงออก
ฮะ
กูไล่มึงออกไง
ที่บ้านก็เมียก็ไม่เข้าใจอยู่แล้วผมต้องมาโดน หัวหน้าไล่ผมออกอีก
ทะเลาะกับเมียมาเหรอ
โอ้ผมซื้อรถให้เขาไม่เอาครับโอ้โง่มากเลยมีที่ไหนอะผมซื้อรถให้ไม่เอาอะว่าโธ่
แล้วก่อนซื้อได้คุยกันไหม
ไม่ได้คุยผมกะจะเซอร์ไพรส์ไงผมก็โอ้เซอร์ไพรส์ปุ๊บซื้อมาปุ๊บ ไม่เอาไม่สวยไม่ขี่ไม่เอา ซื้ออย่างนี้ไม่ต้องซื้อให้ดีกว่าอย่างเงี้ยครับเขาพูดอย่างนี้กับผมนะครับ
เอา ทำไงต่อ
โอ้ผมก็ทีนี้ อย่างนี้เลยครับ
ตบเลยเหรอ
ภาพตัดเลยครับ
ครับ